โอ้ย เอาเฮ้ยไอ้เหี้ย และใช่ <laughs> มึงเห็นกล่องปะไอ้เหี้ยคุณปะกล่องปริศนาอีกแล้วไอ้สัตว์กูอยากจะบอกว่ากูรอของนี้มันนานแล้ว <laughs> เฮ้ยชนะ <laughs> Finally What you waiting for? Do it. <laughs> น้องโดนกูแน่ โอ้ยน้องน่ารัก โอ้ยคุณนี่ไหนลองดิ โอ้ย น้องโอ้ยหนูนี่พูย What? เฮ้ยมาต่อที่กล่องที่สองกันเลย โอ้ยน้องโกรธไว้
เชี่ยแม่งหน้าโคตรกำแหง
เฮ้ยห่างฟูเหมือนกันเลย เฮ้ยมันจะคุยนู่นคุยนี่ next โอ้ย อันนี้น้องเศร้า เว้ย The last one โอ้ยน้อง โอ้ยน้อง น่ารักโอ้ยคุณยิ้มกับโอ้ยเหนียว จัดการมันเลย